พลอยแอนพีสตอรี่ค่ะ
สวัสดีครับ เราอยู่ที่ตลาดหนองไผ่เพชรบูรณ์นะ วันนี้เราจะมางานเลี้ยงรวมญาตินะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตลาดข้างใน เพราะว่า ตอนนี้เราต้องแวะซื้อของที่ตลาดเพื่อไปกินที่ไร่นะครับ ส่วนเด็กๆไปแล้ว ตลาดนี้จะมีของเล่นด้วยนะ เสร็จแล้วข้างทางก็จะมีผัก บรรยากาศตลาดยามเย็นนะครับ เรามาดูหอยนะ หอยน้ำจืด หอยทรายกับหอยกาบเอาไปผัดนะครับ
กิโลคะ ที่ดูน้องเนี่ยดูน้อง เห็นไหมน้องไม่ดื้อเลย เท่าไหร่นะเนี่ย 40 บาท 40 บาท
ลอง ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นโซนอาหารของกินนะ ป้าปุ๋ยก็จะจูงมือน้องพีทน้องพลอยนะครับ พลอยพีท ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่ที่เพชรบูรณ์นะ
ว้าว
นี่เรามี หมู
ตื่นแล้วเพิ่งตื่น
หอย พี่พลอยอยากเลี้ยงปูหรือเลี้ยงหอย
คนสวยคนเก่ง
เลี้ยงปูนะ
ขาว โตขึ้นแล้ว เป็นน่ะ
เดี๋ยวเราจะเอาหอยกับปูไปปล่อยนะ
ปูน้อยเจ้าเนี่ย
หอยทราย อ้าวพี่พลอยจับเร็ว กล้าจับไหม น้องพีทกล้าจับเปล่า
หามาได้วัน
พีทจับปูไปปล่อยแล้ว
ตามบกคงเวลาไปนั่นเขาอ่ะเกี่ยวเขาอ่ะ
โอ้โหพีท ว้ายไม่กล้าใช่ไหม
ตักใส่ในนี้ไหม
ไม่เราจะเอาไปปล่อยไง ใส่ไว้ในขันน้ำ เอาไปเลย น้องพีทนะครับน้องพีทกำลังเข้าไปนะ
เอ้ย
โอ้ น้องพีทเก่งมากเลย
เก่งอ่ะ
อ้าว
ยังไงอ่ะ แล้วปู
เอาอีกตัวหนึ่งเอาอีกตัวหนึ่งแล้วลูกเอาอีกตัวหนึ่ง
ใครกล้าจับให้มันกลับด้านบ้าง
เดี๋ยวพีทจัดการเอง ให้พ่อช่วยไหมครับ เดี๋ยวพ่อช่วยนะ น้องพีทจับปูรู้สึกยังไงกลัวไหม ไม่กลัวนะเนี่ยเราจับไว้ละแล้วเราก็จะเอาไป เราจะเอาเขาไปปล่อยนะ เราไปปล่อยที่น้ำตกนะที่ไร่เขามีน้ำตกด้วย ไปเด็กๆไป นี่นะครับทางเดินไปน้ำตกเราจะเอาปู กับเนี่ยเด็กๆอยู่ตรงน้ำตกนะที่ไร่พี่จบูรณ์ก็มีน้ำตกพีทปล่อยปูไปแล้ว อ้าว ปล่อยหอย ไหนเด็กๆปล่อยปูปล่อยหอยนะ พีทกล้าจับพี่พลอยไม่กล้าจับ ปล่อยไปแล้วเนี่ยลอยไปเลย ไปแล้ว ไปแล้วเขาไปแล้วอ่ะเหลือหอยปล่อยหอยอีก
เฮ้ยอันใหญ่มันจะไปเอง
อันใหญ่พีทปล่อยเอง ปล่อยไปแล้ว
ไปตรงนู้นแหละ
ลอยไปแล้วพีทปล่อยอีก ดิพี่พลอยมั่ง พี่พลอยปล่อยตรงนี้แหละ พี่พลอยปล่อย ไปหมดหรือยังไหนดูดิ หมดหรือยังพีท
หมดแล้ว
หมดแล้วเดี๋ยวพวกเรา
เทน้ำไปเลยไหม
เทเลยครับ
เทน้ำไปเลยเหรอ
เทเลยครับเทเลย
ไม่น้ำแบบ
อ้าว เดี๋ยวตอน
เอาพ่อลอยไปเลยไหม
ไม่หม้อกลับไปคืน ยายเกสร ปะเดี๋ยวพวกเราไปดูบ้านไข่เจียวกันเนาะ โอเค ไล่ที่เพชรบูรณ์ วิวภูเขา นี่ แล้วก็ตรงนี้นะเขาจะเป็นเวทีสำหรับงานเลี้ยงรวมญาติคืนนี้นะครับ น้องพีก็ขึ้นไปในบ้าน คุณ บ้านไข่เจียวนะบ้านไข่เจียวอยู่ตรงโน้นพี่พลอยเขาบอกเล่า พีทขึ้นไปแล้ว พี่พลอยกำลังจะขึ้นตามไปนะครับ โอ้ ป้าบุ๋ยบอกว่าพีทจูงมือตา ขึ้นนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปกินอาหารเช้ากันที่บ้านยายแป้ม อ๋อ โห เนี่ยเด็กๆกินอะไรครับ
ครับ
แคบหมู ของพี่ล่ะ ไหนดูดิ อร่อยไหมเนี่ย
กินอะไรกันอ่ะ
แคบหมู
พีทกินงูเข้าปากอาหารเช้านะ
อ่ะชักแค่มือเหรอ
นี่ ใช่โอ้โห
มันคือหมูกรอบ
นี่ครับ กินข้าวบ้านคุณยายแปม
มันคือแคบหมู มันคือ
นี่แม่ป๋า กับวิวภูเขาด้วยนะ
อยากวิ่งขึ้น
สวยงาม
ข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยวิ่งขึ้นเขาตรงเนี้ย
นี่ครับวันนี้พี่พลอยเขาจะมีงานแสดงนะครับงานรวมญาตินะพร้อมไหมพี่พลอย พร้อมนะ แต่น้องพีทไม่รู้อยู่ไหน น้องพีทไปกับยายแล้วไปกับยายหน่อยนะครับ
อยู่ตรงนี้ มายืนจับอันนี้คนละทางเลย
นี่นะครับบรรยากาศ นี่ ที่ไร่เพชรบูรณ์ น้องพลอยก็ถ่ายรูปกับคุณยายแปมหน้าก่อนงานแสดง
ฝ่ายชายสู้ๆค่ะ เกือบจะยิ้มแล้วค่ะ เกือบจะยิ้มแล้วอีกนิดเดียวก็ยิ้มแล้วค่ะ
แจ๋วมากแจ๋วมาก เออโอเคเลย
Yeah, everybody. When you see me come, so wanna pull me up at them, I touchdown. It's ready, me for ready for get out.
เอาปิดเต้นปิดเต้นปิดเต้นแล้วปิดเต้นปิดเต้นครับ เออดูพี่พลอยดูพี่พลอย
นักแสดงสาวรื่นเริงมากเลยค่ะ นักแสดงชายกำลังเริ่มแล้ว
เมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปีผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลาย
บรรยากาศงานเลี้ยงนะครับ รวมญาตินะครับ ครั้งเนี้ย ตอนนี้ก็เข้าสู่การร้องเพลงแล้วนะครับ สนุกกันมากเลยนะครับ นี่นะครับ เราอยู่เค้กบ้านสวนการน้องพีทเขาจะถ่ายรูปกับเดอะฮักยักษ์เขียว ไหนพีท อ๋อ ตัวใหญ่มากพีท เอาไปจับสะดือมัน เอ้น้องพลอยนะ เรากลับจากไร่เพชรบูรณ์แล้วเราก็จะกลับบ้านกันแล้ว ตอนนี้เราแวะเติมพลังก่อน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยกับพีทด้วยนะ บ๊ายบาย